สบายดีทุกคน สบายดี บรรยากาศตอนสวย มื้อพักมื้อผ่อนแบบนี้เนาะ ก็คือตรงกับมื้อวันอาทิตย์ 3 ค่ำนั่นเอง มื้อนี้ข้อยเองก็ได้มายืนอยู่ที่บริเวณภายในวัดโพธิ์ทองหนองคำแสนเนาะ อยู่ที่บ้านสีฐานใต้ เมืองหาดทรายฟอง นครหลวงเวียงจันทน์ของเฮานี่เอง ก็บ่ได้ไกลจากตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์เนาะ มื้อนี้จะพาทุกคนมากราบไหว้บูชาปู่พญานาคเนาะ และก็จะพาเที่ยวชมความสวยงามของวัดโพธิ์ทองหนองคำแสนแห่งสถานที่แห่งนี้ ปัจจุบันนี้เองเนาะ ภายในวัดของเพิ่นก็กำลังที่จะสร้างศาลาอาคารตัวใหม่ขึ้นมาทดแทนอาคารตัวเก่าเนาะ สิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่นี่ก็แม่นเป็นอาคารตัวเก่า ทางด้านหน้านี่ก็จะเป็นอาคารไม้ และเพิ่นก็หากะสร้างมาได้ยังบ่ถึงขั้น ยังบ่ถึงปีเนาะ แม่นมีความคืบหน้าไปได้หลายเนาะ เพราะว่าปีกายนี้ก็มาเนาะ ก็มาแล้ว แต่ว่าตอนนั้นเพิ่นก็ยังบ่ทันได้สร้าง ก็ยังได้ย่างแถวนี้อยู่เนาะ แต่ว่ามาปีนี้ก็แม่นเพิ่นได้สร้างไปเรียบร้อยแล้ว ก็เกียมกับตัดหลังคาเนาะ ถ้าว่าท่านใดมีศรัทธาที่อยากจะเสริมต่อเติมในการก่อสร้างก็สามารถมาได้เนาะ ที่วัดโพธิ์ทองหนองคำแสน ดินแดนของปู่พญานาคเนาะ เดี๋ยวจะพาทุกคนย่างทัวร์ชมภายในวัดกันตื่มว่าเป็นภาพบรรยากาศเป็นแนวใด และมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันเสาร์ วันอาทิตย์ ก็มีผู้คนหลากหลายเนาะ เพิ่นหลั่งไหลมาสักการะบูชา มากราบไหว้ มาขอพรให้ตัวเองอยู่ดีมีแฮง มีสุข มีโชค มีลาภตามความเชื่อของแต่ละบุคคลนั่นเองเนาะ นี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ทางเป็นทางจิตใจของคนเฮา อันนี้เมื่อเฮาเข้ามาแล้ว เฮาก็จะเห็นเป็นสิม ด้านหน้าจะเป็นสิมเนาะ นี่ เดี๋ยวจะไล่เลียงเนาะ ไล่เลียง พาทุกคนไล่เลียงไป นับตั้งแต่ประตูโขงเข้านี่จนสุดพุ้นเนาะ ไปฮอดแถวด้านหนอง หนองบ่อนที่เพิ่นเชื่อว่ามีเป็นวังของปู่พญานาคเนาะ อันนี้ภายในด้านสิม อากาศก็ค่อนข้างที่จะร้อนหน่อยๆหนึ่งเนาะ เพราะว่าข่อยมาก็มาแต่ตอนเช้าแล้ว แต่ว่าก็ไปกราบไหว้ ขออนุญาตเนาะ นำครูบาอาจารย์เพิ่น ขออนุญาตเพื่อจะถ่ายทำจังซี้ ก็ไปเรียบร้อยแล้ว ด้านนี้ก็จะเป็นทางด้านพระพุทธรูปใหญ่ แล้วก็จะเป็นศาลาของครูบาอาจารย์เพิ่นอยู่เนาะ เนื้อที่กว้างขวางเนาะ คันเฮาไปเนี่ย ทางด้านนี้ก็สวนพู้นเนาะ กำแพงทางด้านนั้นก็ติดกับดินประชาชน หนองคำแสนนี่เนาะ ก็มีเรื่องเล่าตำนานเกี่ยวกับปู่พญานาคนี่ก็แม่นมีเป็นไปเป็นมานี่ก็หลายฮ้อยพันปีแล้วเนาะ หลายฮ้อยพันปีแล้วเกี่ยวกับ ໜອງຄຳແສນເພິ່ນວ່າຈະເປັນຍາປູ່ສີສຸໂທເນາະ ປູ່ທີ່ຊື່ສີສຸໂທ ນີ້ສາລາເກົ່າ ພາຍໃນວັດเองเนาะเพิ่นก็ปัจจุบันนี้เนาะก็มีพ่อค้าแม่ค้าที่เพิ่นขายดอกเบงขันห้าเอาไว้ให้เฮาบูชาเพื่อจะนำไปกราบไหว้พญาปู่ท่านทางด้านหน้าเมื่อเฮาย่างเข้ามาแล้วก็มาเจอพระใหญ่เนาะพระใหญ่ก็คือพระสุกพระศรีเป็นพระประจำในสถานที่แห่งนี้เป็นพระศักดิ์สิทธิ์เนาะผู้ใดมาแล้วต้องได้มากราบไหว้จังซี่ตัวนี้เป็นอาคารศาลาหลังใหม่ที่เพิ่นกำลังก่อสร้างอยู่เนาะเป็นอาคารที่ยกสูงขึ้นเป็นอาคารสองชั้นก็ว่าได้เนาะมีประตูมีทางขึ้นอยู่สองทิศทางด้านนั้นทิศหนึ่งเนาะทางนี้ทิศหนึ่ง ถัดต่อมานะก็จะเป็นหนองคำแสนที่เพิ่นเว้าเนาะที่แถวบริเวณนี้ก็แม่นติดกับหลายบ้านเนาะแถวนี้ก็จะมีทางบ้านโคกทราย บ้านสีสารใต้บ้านหาดทรายฟองใต้หาดทรายฟองเหนือเนาะท่าแขกทินเพียแถวนี้ล้วนแล้วแต่เป็นบ้านที่ติดกับหนองคำแสนดินแดนพญานาคอยู่ที่ฝั่งลาวเฮาเนาะถ้าว่าไปทางฝั่งไทยก็จะแม่นเป็นวังคำชะโนดนะนั่นก็คือเพิ่นว่าตำนานก็คือจะสองสถานที่นี้เป็นบ่อนฮู้ขึ้นของพญานาคเมื่อเฮาย่างมาทำอิฐเนาะเราก็จะมาเจอบ่อนศาลาของนี่พระรูปใหญ่ฮ้อนพระศุกร์กับพระศรีเนาะเป็นพระใหญ่ทางด้านหน้าเลยมาแล้วก็เฮาขาบ่ได้เกี่ยมขันดอกไม้บูชามาเฮาก็สามารถมาบูชาเอาอยู่ที่บริเวณทางร้านค้าแถวนี้ก็ได้คือกันเนาะเพิ่นก็มีให้เฮาบูชาก็มีทางปล่อยนกบูชาขันห้าต่างๆมีร้านหลายร้านโดยบูชาแล้ว
ลงวางแล้วหวะ
ไปมาแล้วเจ้าไปกราบไหว้ไปขออนุญาตท่านละ
ฮะ
ไปกราบไหว้แล้วก็ไปขอ
เออไปขอพรเพิ่น
พร โดยพอได้ขายบ่เจ้า
บ่ก็พอปานนี้แหละบ่ปานใดบ่ได้ขายเฮาบ่มีขาประจำก็คือเพิ่น
มาขายใหม่
เอามาขายใหม่
หาก็มาบ่
โดย
อ๋อ
สองห้านี่หากันขายใหม่
หาก็ขายใหม่สองร้านนี่ก็ได้ร้านคนอื่นมา
ยังบ่ได้ขายหลายปานใด
บ่ขาย
ກໍມີຫຼາຍຮ້ານໃຫ້ເລືອກເນາະ ສ່ວນຫຼາຍກໍ ໄລ່ລຽງກັນມາ
อืม ไล่เลี่ยไป ส่วนหลายเพิ่นก็ว่าเพิ่นขาประจำเนาะ หาบ่แม่นขาประจำ
ເສົາອາທິດກໍຖືວ່າຜູ້ຄົນກໍຫຼາຍພໍສົມຄວນເນາະ ມາຕາມ ປົກກະຕິ
อืมคนก็หลายอีหลี เสาร์อาทิตย์กัน คนก็หลายอยู่ หลายแต่ว่าอยู่เทิงพู้นแฮ่งแออัดบ่อนเพิ่นไปดูดวงเด้
อยู่ดวง
เพิ่นไปดูดวงอีกแล้วเด้อยู่วัดอยู่อันนั้นเด้ครูบาเด้
อยู่จุดใดเพิ่นดูดวง
นี่ เทิงนี่เด้กุดเทิงหั้น
กุดเทิงพุ่นแม่นบ่อ๋อ
เออเพิ่นดูดวง ครูบาดูดวงอยู่หั้น ส่วนหลายคนมาเข้าวัดก็จิตใจมันก็จะบ่อุกใจก็บ่เข้ามาวัดว่าซั่นซะ
อืม เออ <chuckles>
ก็ต้องแบบคนก็มีแนวอุกใจมาขอพร คนบ่อุกใจส่วนหลายเพิ่นก็บ่เข้ามา มันก็ไปขอพรไปดูหมอมาแล้วเพิ่นก็จึงมาบูชาว่าซั่นซะบางคน
มีขันทั้งขันห้าบ่
นี่ขันห้า
มีขันห้าบูชากราบไหว้เนาะ
เออขันห้าบูชากราบไหว้10,000
บูชากราบไหว้
กีบเพิ่น
10,000 กีบ
อืม
ผู้ดีมาแล้วก็มาตอนเช้าก็พอดีไปซื้อน้ำนำเพิ่นแล้วก็เพิ่นบอกว่าซื้อซอยก็เลยซื้อซอยนำเพิ่นเลยอยู่ลุ่มพุ่นก็บูชาซอยเพิ่นอยู่ลุ่มพุ่น
เออ แล้วนี่หันเอาเข้าละขันบูชาแล้วพุ่นเด้
เข้าแล้ว ไปมาละ
นี่เด้
ยังแต่อยู่เทิง
วางปูนานี่เด้ย่านี่ปู่ย่าที่ว่าซอดออกไปพุ่นได้นี่นะ
อ๋อ
เออบ่เอาไปบูชานี่จะบ่เคยบูชานะเพิ่นถูกเลข40ปลายล้านได้มื้อนั้นน่ะ
อยู่เทิงพุ่นแม่นบ่
นี่ๆๆๆกลางหอนี่มีองค์นาคใหญ่ๆองค์หนึ่งอยู่นี่
อ๋อ
ย่าศรีชมพูเป็นน้องของย่าศรีปทุมมาเพิ่นว่า
โดยเดี๋ยว
แล้วก็เอาไปบูชานี่ให้แม่แม่บ่ได้ขายเทื่อแม่บ่ได้
โดยเดี๋ยวย่างไปพุ่นก่อนเนาะเดี๋ยวสิกลับมา
เออ โดย
โดย ว้า
เอาไปบูชาย่านี่ให้แม่เบิ่ง
อันนี้กกอิหยัง
พันดังอยู่
กกอันลิ้นมังกร
ลิ้นมังกร
ลิ้นมังกรมันหลาย
อืม
อันนี้เล็บคุด
เทื่อลูก
เล็บคุดด่าง อันนี้จะมีสองแนว แนวหนึ่งอันเล็บคุดสีเขียว
อืม อันแทนที่สิไปกวักมือให้เพิ่นไป
มันจะบ่ด่าง
อืม
พุ่นได้จอดรถ
เข้าใจ
โดมโบกรถเข้าได้แน่เอามาเป็นเรือละ
ยัง
ไปอยู่ไหนกัน
อยู่หั้นนั่นไปอันเฮ็ดอันนั้นหน่อยหนึ่งอยู่
ว่าเป็นเมือละสนอกคือว่าบ่เห็น
ปีกายนี่จื้อปีกายนี่เจ้าขายเทิงหั้นแม่นบ่
บ่
บ่หาก็
จะมาขายอยู่นี่
ขายอยู่นี่ เพราะปีกายนี่ก็มาก็ว่าเห็นคุ้นๆ
ว่ะ เออ
คนกำลังไหลมาล้างไหลมาเนาะ
เออ
มาเต็มเลย เขาได้ขายอยู่บ่
อันมื้อนี้หาจะได้ขาย3-4อัน บอกกับเจ้ามาซื้อซอยได้
มาได้เนาะมาได้นี่
มาเด้อบ่ทุกคนพี่น้องสาวพุทธ มาซื้อขันบักเบงซอยกันเด้อขันบูชาเด้อมาบูชาวัดหนองคำแสนเด้อ
มีแต่ขันงามๆ
แม่น
หมากๆน้อยเนาะ2 4 5
หมากน้อย หมากน้อยก็มีหมากใหญ่ก็มี
ผู้ดี ขันห้าพอดี
จนซุกเป็นหมากคำแล้วก็มี
<chuckles> ปลอดภัยไว้พร้อมเนาะนี่โอ้ที่สำคัญเฮาบ่จ่ายเงินสดก็ได้
แม่น แม่น
ทันสมัยเนาะมี
อันเพราะว่าบางคนเขาเจ้าก็บ่อยากจับเงินหั้นนะ
อืมๆ
แบบเพิ่นซื้อมาเฮาทอนไปสินะบางคนเขาเจ้าก็บ่อยากจับ
แม่นๆเนาะช่วงนี้เราก็ต้อง
เออ
อยู่กันแบบนี้แหละเนาะ
แม่น
เนาะ ผู้คนกำลังมาหลายฮ้าน ซื้อได้ไข่หมานเด้อ โชคโมกหมานๆ เพิ่นกำลังลังมา <laughs> บรรยากาศร่มเย็นเนาะต้นไม้หลายแถวภายในวัดเลย
ไปดีลูก
สบายดีสบายดี
สบายดีลูกหล่ะ
เป็นแนวใดค้าขายอยู่วัดเฮาขายดอก้ไม้
โอ อยู่ ค้าขายก็ได้ดีอยู่ ตรงนี้มันโควิดเด้เนาะลูกเนาะ
โดยแม่นล่ะ
ช่วงนี้โควิดก็บ่อยากปานใดว่าซี่ซะ เพราะว่าเพิ่นเปิดแต่ประตูนั้นประตูนี้เพิ่นบ่ได้เปิดว่าซี่ซะ ก็พอได้ขายให้แขกให้คนบูชาสักการะบูชาบ้านเฮาเนาะแม่เป็นคนบ้านสีฐานว่าซี่ซะลูก
โดย อยู่บ้านนี้เลยเนาะ
โดยแม่เป็นคนบ้านสีฐานเด้อลูกเด้อ
บ้านนี้เลย ไกลไกลไปไกลมาหากะเฮามาวัดนี้ก็มาแวะ
โดย โดย
บูชาเนาะขันนำแม่ได้เนาะคือร้านก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละเนาะ
บูชา แม่นแหละ โดยแม่บ้านสีฐานใต้ละไกลไปไกลมาก็พากันมาแวะสักการะบูชาเด้อวัดป่าโพธิ์ทองหนองคำแสนบ้านสีฐานใต้เด้อลูกเด้อ
ดินแดนปู่
ดินแดนศักดิ์สิทธิ์
ดินแดนศักดิ์สิทธิ์
โดยแม่นละ
ขอบใจขอบใจหลายๆขอบใจ
ขอบใจลูกขอบใจขอบใจ
นกกระจอกนกกระจิบ
บูชาแล้วละบ่
แล้ว
โดยขอบใจ
อ้าว
สบายดี
เจ้าสบายดี
เป็นแนวใดขายดอกเบ่งบูชาอยู่ภายในวัดฮะ
กะจั่งซี้ล่ะการขายเครื่องสักการะบูชานี่ก็ถือว่า เป็นบุญของพวก บ้านพวก แขกที่เขาเจ้ามาหานี่ก็ถือว่าโอเคเพิ่นได้มาสักการะบูชาเพิ่นเชื่อถือปู่หนองคำแสนบ้านเฮาเพิ่นค่อยได้มาบูชาเด้อก็ถือว่า
โดย
เพิ่นพาหาอยู่หากิน ลูกบ่าวสาวไพร่เพิ่นหนองคำแสนเนี่ยนะลูก ถือว่าโอเค
แต่ละมื้อนี่ก็ถือว่า พอสมควรเนาะใน
เจ้า
ก็
สมควรถ้าว่ามื้อใดแขกมาคือจั่งมื้อนี้ก็โอเค
โดย
ถ้าว่าแขกมื้อใดบ่มาหลายเขาเจ้าไปราชการก็ธรรมดาลูก
โดย
ขายเครื่องน่ะ
ขอบใจหลายๆขอบใจซื้อได้ขายหมาน
เจ้า สาธุสาธุ
สา ธุ
สมพรปาก
มื้ออื่นมาลุ้นอัน6โต7โต <laughs> เอาดีๆเอาคิ้วๆ
ลูกคือบ่เอาขันไปบูชาแม่เอาให้เอาไหมลูก
หรือเอาบูชาแล้วก็มาเอาแล้วมาเอาเทื่อหนึ่งแล้วมาเอาแล้ว
เออมาเอากับอันลูกสาวแม่นวะ
โดยมาเอาแล้ว ผู้คนก็หลั่งไหลกันเข้ามาเนาะ ตอนข้อยมาตอนเช้าก็ผู้คนยังบ่หลายปานนี้ แต่บรรยากาศคึกคื้นอีหลีเนาะ ได้สวยๆ หน่อยหนึ่ง เวลาตอนนี้ก็ประมาณจัก 12 โมงหยัง ก็เป็นช่วงที่หลายๆ คน ทางด้านหลังเนาะ ทางด้านหลังก็จะมีพระองค์ใหญ่นี่แหละ ก็คือเป็นจุดที่เฮาจะมาขอพร ให้อยู่ดีมีแฮงบ่ จั่งซี้ ให้มีโชคมีลาภ ก็มีหลายจุดคือกันเนาะ ผู้ใดหากว่าได้ชมคลิปวิดีโอนี้แล้ว ถ้าเฮาอยากจะมา ก็สามารถเชิญชวนทุกคนเนาะ มาได้เนาะ มาได้คือกัน สถานที่แม่นอยู่ไสเนาะ สถานที่นี่ก็แม่นอยู่ที่บ้านสีฐานใต้ เมืองหาดทรายฟอง นครหลวงเวียงจันทน์ มาตามเส้นทางบ่อโอ ทางตัดใหม่ หากเฮาเข้าวงเวียนจีนายโม้ ก็เข้ามาขี่มาเรื่อยๆ เนาะ เดี๋ยวจะปักหมุดโลเคชั่นเอาไว้ให้ทุกคนเนาะ หากว่าผู้ใดบ่ฮู้ทางมาก็มาได้เนาะ มาแล้วก็มาอุดหนุนเนาะ พ่อค้าแม่ค้าที่เพิ่นขายดอกเบงอยู่นี่ นี่เฮากราบไหว้บูชา อันนี้เฮาเป็นลูกหลานของปู่พญานาค ลูกหลานของเพิ่น เฮาเคารพบูชาของเพิ่นเนาะ บรรยากาศโดยรวม ต้นไม้ใหญ่เนาะ มีทั้งต้นไม้ให้กินหมาก ต้นไม้จั่งซี้ เดิ่นวัดกว้างขวาง ที่สำคัญ มี จะพาทุกคนไปเบิ่งอีกจุดหนึ่งเนาะ เป็นเฮือเก่า เฮือเก่า เฮือเก่าเฮือแก่ไผอยู่ในวัดนี้ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาไปเบิ่ง บรรยากาศเย็นเนาะบรรยากาศดินเนาะภายในวัดต้นไม้ใหญ่นี่ป้าผู้คนแป๊บเดียวเต็มละเดินวัดเกือบจะไปบนจอดรถละแป๊บเดียว
จะมาอีก
ยังนี่แหละนะเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธของเรานอกจากนั้นเวลาเรามาแล้วเราจะเพิ่นก็มีให้บริการมีโต๊ะตั้งนั่งให้เราคอยพักเซาบรรยากาศเย็นดีกองนี้ติดกับบริเวณนี้ติดกับแคมป์หนองอันนี้เป็นหนองคำแสงนะเจ๊หนองบัวบริเวณภายในวัดจะประมาณนี้เนาะทุกคนหากว่าผู้ใดจะมาก็มาได้เนาะมาได้เลยเพิ่นก็เปิดแต่มื้อวันจันทร์หาวันอาทิตย์พุ่นแหละทางด้านข้างนี่ก็จะเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่กวมรวมไปหลายบ้านเลยเนาะมีบ้านโคกซ้ายสีฐานใต้หาดทรายฟองเหนือหาดทรายฟองใต้แถวนี้จะกวมรวมไปเบิดเลยเนาะโอ้
นี่คือว่าหอพระพุทธรูป
ที่ใด
อยู่ในนี่เขียนว่าหอพระพุทธรูปมันเขาเรียกว่าหอเทพอหย่างนะ
คณะรับผิดชอบของโครงการอันนี้เป็นผู้คุณมีศรัทธามาต่างๆเนาะเพิ่นก็จะเขียนป้ายไว้ไปเดี๋ยวย่างไปเบิ่งเฮือก่อนจบคลิปนี้ ฮอดโมงสันเพิ่นสันเพลได้เดะนี่เนาะ อ้าวครูบาอาจารย์เพิ่นสันเพลได้เดะ
12 โมงอะ 11 11 12 เป๊ะพอดี
พากันมาตั้งแต่9 โมง มาประจำอยู่นี่2 ชั่วโมงกว่า
โดยเพิ่นแซ่บ
โดย
ยังเทื่อ
ยัง อันนี้เป็นเฮื
ยาคำเหลืองยาคำเหลือง
อตัวนี้บ่ หญ้าคำเหลือง นี่เนาะมีอันผู้หนึ่งเนาะเพิ่นคอมเมนต์เอาไว้ก่อนๆว่าให้พามาเบิ่งเฮือเก่าเนี่ยว่าซั่นเฮืออยู่วัดหนองคำแสน
เออเพิ่นได้แปลงบ่อนเมี้ยน
แม่นเฮือตัวนี้แม่นบ่
แม่น
เฮือหญ้าคำเหลือง
เออยาคำเหลืองแต่กี้เพิ่นนั่น เอาพลาสติกเอาบ่ <laughs> เดี๋ยวเอาออก แต่กี้อัน
เฮือจักสีพายตัวนี้ บ่แน่ใจได้แล้วเอ้ยบ่ออกก็ได้
บ่ออกเหรอวะ
เออ
ต้องมาอันนี้ต้อง
อันนี้เป็นเฮือเก่าเฮือแก่เนาะที่อยู่วัดหนองคำแสนนี่ ย่าปู่คำเหลือง
ก็บ่จื่อ
ไปย่างเบิ่งแถวบริเวณสระน้ำ
ตอนนั้นเพิ่นอันใช้อันเป็นโฮงอันนั้นไว้ เก็บไว้ ก็ตัวเฮือ
อันนี้ เป็นเดินกระต๊อของอันจั่วได้นี่เนาะ
บ่อันไทบ้านนี่แหละ
ให้บ้านเดี๋ยวเอามาเตะ
เขาเจ้าเอาออกมาเลย อันค่ะเป็นเฮือ อีหงแก้วยานะ
เออ
หงแก้วยาแม่ย่ากับหงแก้วป่าเป็นน้องเอื้อยแม่นบ่
อืม
แต่กี้นี่ อันสีคายวัดไตน่ะเป็นสีหานเหนือ
อืม
และตัวนี่นี่เป็นสีหานใต้
อืม
แต่กี้มันมีหงแม่ย่ากับหงแก้วป่าแม่นบ่ สีหานใต้กับสีหานบ่แน่ใจว่า หงแก้วป่าหั้นเป็นสีหานเหนือ เออหงแม่ย่าหั้นมันสีหานเหนือหงแก้วป่ามันสีหานใต้แต่ว่าเฮือหั้นน่ะมันอยู่ในวัดในบ้าน
อันบ้านตัวใด
บ้านนี้บ้านเราสิขี่เข้าไปบ้านเอื้อยนี่
บ้านอันอยู่โคกทรายพู้นบ่
สีหาน
สีหาน
เออ แล้วตัวนี้เป็นเฮือตัวเฮือเก่าเฮือแก่เฮือแต่รุ่นแรกๆเลยตัวนี้เขาจะเอิ้นย่าคำเหลือง
เฮือกระทาสีเหลืองนะสมกับชื่อ
เออเป็นเฮือเก่าแล้วเดี๋ยวนี้เขาเจ้าบ่ค่อยใช้เฮือแหงมเฮือแหงมนี่ สังเกตมันเป็นแหงมแม่นบ่เขาเจ้าเอิ้นเฮือเก่าเออ
อ้อทั้งปลายหั้นบ่
เดี๋ยวนี้เขาเจ้าบ่ค่อยเอาไปส่วงแล้วเดี๋ยวนี้มีแต่เฮือสูตรเฮือสูตรมันจะมีแต่ตัวข้างหน้าเป็นแหลมเป็นทุ้มอันเดียว
เป็นแหลมๆเฮือสูตร
เออเดี๋ยวนี้เขาเจ้าใช้ตัวใหม่ตัวนี้มันเป็นเฮือเก่าแต่สมัยแรกๆเลยหั้นนะ
อืม
เขาเจ้าก็เลยว่าสิมาเก็บแต่นี้เขาเจ้าบ่ทันได้แปลงบ่อนนั่น อิหยังเขาเจ้าสิเฮ็ดบ่อนเมี้ยนใหม่อยู่นะเขาเจ้าก็ยังแปลงบ่ทันแล้ว แต่ว่าเฮือที่เขาเจ้าไปส่วงอยู่วัดจันทน์เฮืออันนั้นเป็นเฮือประเพณีหั้นแม่นอยู่ในวัดในบ้าน เพราะว่าอยู่สีหานมีสองวัดเดะ แต่อยู่วัดในบ้านพู้นตัวนั้น
อันนี้เป็นหนอง
หนอง หนองที่เป็นเขตของวัดเลย แต่กี้มีประวัติที่ว่าเขาเจ้ามาหาปลา ผู้ใหญ่แต่กี้เขาเจ้ามาหาปลานี่นะ เขาเจ้าเห็นกษัตริย์เหือคำขึ้น
อยู่หนองตัวนี้เลย
อยู่หนองตัวนี้ เออมันจะเป็นแต่ประวัติแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เรามา
หนองติดกับวัดเลยดิ
เขาเจ้ามาหาปูหาปลาอยู่นี่ เป็นหนองน้ำเบิดเดะหนองคำแสน เขาเจ้าไผก็หาได้หั้นนะ เขาเจ้ามาหา
ที่เดี๋ยวนี้มีคนกล้าลงอยู่บ่เดี๋ยวนี้
มีแต่ก็น้อย แต่มันแห้งเบิดแล้ว ส่วนหลายเครื่องกลางมันจะเป็นดอน เขาเจ้าเอางัวควายไปเลี้ยงไว้ แต่กี้แถวนี้ก็เป็นนาปล่อยปูปล่อยปลา
ทางด้านข้าง
หนองตัวนี้เขาเจ้าทุกๆปีเขาเจ้ามาลัวได้เดะ เดี๋ยวนี้เห็นว่าปลาคาร์ฟก็เริ่มใหญ่ละ มีปลาคาร์ฟเด้
ปะครับ
เด้ปลาค้ำปลาคาร์ฟแม่นเบิดเลยค่ะแดงๆนี่ค่ะ
เพิ่นให้เอาป่ามาปล่อยเนาะแถวนี้เฮาบูชาเอาป่ามาปล่อยกินบ่ได้
กินบ่ได้ เออแต่กี้หั้นเราเอาไปขายแล้วก็เอาเงินมาสร้างวัดเสียค่าน้ำค่าไฟหั้นนะ
อืม
แล้วเดี๋ยวนี้เราเฮ็ดจั่งซี้เลยเฮ็ดรั้วจั่งซี้เลย เราก็บ่ได้กินเดะ
กว้างเติบเลยเนาะแต่ส่วนอยู่พู้น
เออ สุด
เนาะสุดอยู่พู้นออกแม่มาเนี่ยเดี๋ยวขอบเขตนี่เนาะทุกคน
แต่เฉพาะหลุมอยู่วัดนี่นี่ แล้วก็สิมีหลุมอยู่พู้นอีก โซนพู้นอีก เลาะๆๆไป
สุดแล้วเราก็เนื้อที่หลายเนาะเนื้อที่หลายของวัดหนองคำแสนนี่กวมรวมถึงหนองพุ่นเลยนี่เนาะ
แม่นแต่ว่า
เนื้อที่ของวัดพี่
เออ แต่ว่าช่วงเมื่อกี้นี้พวก กระทรวงทรัพย์เขามาแทก บ่รู้ว่าเขาฝังหลักบ่หรือบ่ฝัง เพราะว่าเอื้อยบ่ได้อยู่ เพราะว่าเขาเจ้าว่าสิเฮ็ดแหล่งท่องเที่ยวอนุรักษ์หั้นนะ เอื้อยว่าเป็นไปบ่ได้ แต่เขาเจ้าสิมาแปลงหนอง เขาเจ้ารถจกออกจากห้างใหม่ใหม่ยังติดบ่ได้
โห
ดีใจแหละเพราะมันติดบ่ได้ เราบ่ได้อยากให้มาเฮ็ดเนาะ เขามาเฮ็ดบ้านเมืองเรา ทรัพยากรธรรมชาติเราก็ไปเบิดเลยนะ วุ่นวายหั้นนะ
หนองป่าของอันอยู่วัดเนาะมีทั้งป่าดุก ว่าง่ายๆคือครบทุกป่าเลยแหละเนาะที่เพิ่นเอามาปล่อยไว้นี่หลังจากที่
ทุกปลาเออ ปลาคำปลาเคิม <chuckles>
<laughs> บ่ได้คือถึงบ่อนที่เพิ่นให้บูชาดอกไม้นะเนาะก็คือเฮาเพิ่นจะมีอันป่าให้เฮาบูชาแล้วก็มาปล่อยในวัดนี้ปล่อยเรื่องปูเรื่องป่านี่ค่ะก็หมายความว่าความเชื่อเนาะเฮาปล่อยชีวิตหนึ่งปล่อยชีวิตหนึ่งชีวิตเท่ากับต่อชีวิตซะนะ ปลาครับทุกคนพู้น ปลาครับตัวบักใหญ่เด้ออยู่รูป แต่ว่าบ่สามารถหาได้เนาะหนองนี่บ่สามารถเอาขึ้นมากินเอาขึ้นมานั้นได้ สิได้ เอาเนาะนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งคลิปวิดีโอเป็นหนึ่งทริปที่พาทุกคนมาก็คือมาชมความสวยงามของวัดหนองคำแสงเนาะวัดโพธิ์ทองหนองคำแสนนี่ก็คือตั้งอยู่บ้านสีฐานใต้ด้วยเนาะ สีฐานใต้เมืองหาดทรายฟองนครหลวงเวียงจันทน์ก็บ่ได้อยู่ไกลจากตัวเมืองปานใดเนาะหากว่าเราอยากจะมาก็ขอเชิญชวนทุกท่านมา กราบไหว้บูชา ปู่พญานาคนี่แหละเนาะวังพญานาคอยู่ที่เมืองลาวเฮานี่เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ชาวพุทธส่วนหลายให้ความเคารพและนับถือ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอขอบใจนำทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับชมขอขอบใจทุกคอมเมนต์ขอขอบใจทุกไลค์ทุกแชร์หากมีข้อมูลตัวใดที่นำเสนอไปแล้วผิดพลาดประการใดสามารถแนะนำกันเข้ามาเติมได้ หรือสามารถเสริมเติมแต่งข้อมูลเข้ามาได้ในกล่องคอมเมนต์วิดีโอนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้สบายดีเอาไว้ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปว่าจะพาทุกคนไปวัดใดตื่มในขอบเขตของเมืองหาดทรายฟอง ยังอยู่เมืองหาดทรายฟองอยู่เนาะเพราะว่าเป็นเมืองที่น่าค้นหาหลายข้อยจะพาทุกคนไปทัวร์เมืองหาดทรายฟองนำกันว่าจะเป็นแนวใด สบายดี